เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยเมื่อศึกษาหนังสือประวัติศาสตร์ไทยมักจะพบว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยอยู่หลายเรื่องที่ผู้ศึกษาต้องการรู้ในรายละเอียดแต่หาคำตอบได้ค่อนข้างยากว่าทําไมจึงเป็นเช่นนั้นปัญหาดังกล่าวเกิดจากการมีหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ค่อนข้างน้อยอย่างไรก็ตามแม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะมีอยู่ไม่มาก แต่เราก็สามารถใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นๆมาช่วยในการทำการศึกษาค้นคว้าได้เช่นหลักฐานของชาวต่างชาติที่บันทึกเรื่องทางประวัติศาสตร์ไทยไว้รวมทั้งหลักฐานประเภทโบราณสถานโบราณวัตถุภาพถ่ายหรือหลักฐานทางโบราณคดีเป็นต้นซึ่งทำให้ประวัติศาสตร์ไทยมีความสำคัญและทรงคุณค่าแก่การศึกษาต่อไป 1. ลักษณะของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทย 1. ห,หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคือหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรลงบนวัสดุที่คงทนเช่นแผ่นหินใบลานกระดาษเป็นต้นซึ่งจะกล่าวพอสังเขป 1. จารึกหรือจานมีอยู่หลายลักษณะที่สลักเป็นตัวอักษรลงบนแผ่นหรือแท่งหินเรียกว่าศิลาจารึกจารึกลงบนแผ่นทองคําเรียกว่าจารึกลานทอง จารึกลงบนแผ่นเงินเรียกว่าจารึกลานเงินที่จารลงบนใบาลานเรียกว่าหนังสือใบาลานและยังมีการพบจารึกที่ฐานพระพุทธรูปอีกด้วย 2. พระราชพงศาวดารเป็นการจดบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของพระมหากษัตริย์โดยเขียนลงบนสมุดไทยหรือกระดาษของไทยที่ใช้กันในสมัยก่อนเช่นพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐอักษรน,นิดหรือเรียกสั้นๆว่าฉบับหลวงประเสริฐซึ่งถือเป็นพระราชพงศาว,วดารที่เก่าแก่ที่สุดที่มีเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันพระราชพงศาว,วดารกรุงศรีอยุธยาฉบับบริติสมิวเซียมตั้งชื่อตามสถานที่พบคือบริติส h มิวเซียมกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษพระราชพงศาว,วดารฉบับพระราชหัตทะเลขาเพราะมีพระราชหัตทะเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏอยู่เนื่องจากทรงร่วมชำระด้วย พระราชพงศาว,วดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หเป็นต้น 3. ามตำนานหมายถึงการเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของบุคคลโบราณสถานโบราณวัตถุในอดีตท,ที่สืบทอดต่อกันมาโดยการบอกเล่าจดจำและมีการจัดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ในภายหลังสำหรับเรื่องราวที่เล่ามีทั้งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเช่น ตำนานมูลศาสนาสังคีติยวงศ์รัตนพิมพ์พวงศ์หรือตำนานพระแก้วมรกตสี่หิงคณิธานหรือตำนานพระพุทธสีหิงหรือเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่เช่นตำนานจามเทวีวงศ์ตำนานเมืองเงินยางเชียงแสนตำนานอูรังคธาตุหรือตำนานพระาธาตุพนมหรือเกี่ยวกับนิทานความเชื่อเช่นเรื่องพระร่วงเท้าแสนปมเป็นต้น 4. เอกาสารส่วนบุคคลเป็นบันทึกส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆถือว่าเป็นเอกาสารทางประวัติศาสตร์ที่มีประโยชน์มากเอกสารส่วนบุคคลที่สําคัญเช่นจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันพระราชกิจรายวันในรัชกาลที่หจดหมายเหตุความจําของกรมหลวงนรินทรเทวีและบันทึกของคณะราษฎรหลายท่านที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช2,475เป็นต้น 5. หนังสือราชการเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการเช่นหมายรับสั่งหนังสือราชการรายงานการประชุมต่างๆพระบรมราโชวาทเป็นต้นซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญเพราะเป็นบันทึกของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงหนังสือราชการดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นของสมัยรัตนโกสินทร์เกือบทั้งสิ้น 6. บันทึกของชาวต่างชาติเป็นเอกสารของชาวต่างชาติที่เขียนหรือบันทึกเกี่ยวกับเมืองไทยอาจอยู่ในรูปของบันทึกประจําวันการเล่าเรื่องหรือจดหมายเหตุโดยบางเรื่องอาจให้ข้อมูลนอกเหนือจากที่มีอยู่แล้วหรือบางเรื่องอาจเป็นการเสริมข้อมูลที่ไทยมีอยู่เช่นบันทึกของชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นบันทึกของจีนโปรตุเกสฝรั่งเศสอังกฤษญี่ป,ปุ่น รายงานของพ่อค้านักการทูตนักผจญภัยหมอสอนศาสนาเช่นจดหมายเหตุลาลูแบร์ของซิมงเดอลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสที่เข้ามาในเมืองไทยสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชเล่าเรื่องกรุงสยามของบาทหลวงบาลเกวมิชเนรีชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเผยแผ่คริศสศาสนาในสมัยรัชกาลที่สและรัชกาลที่4เป็นต้น 2. หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรส่วนใหญ่เป็นหลักฐานประเภทโบราณสถานโบราณวัตถุเช่นโบสถ์วิหารโครงกระดูกมนุษย์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเป็นต้นซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่มีคุณค่าและสามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างมากในปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้นและมนุษย์รู้จักนำเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยเหล่านี้มาใช้ในการบันทึกเหตุก,การณ์ต่างๆ สถานที่ทั้งที่เป็นภาพเสียงหรือทั้งภาพและเสียงเช่นภาพถ่ายแถบบันทึกเสียงวีดีทัศน์รายงานข่าวของสื่อมวลชนเป็นต้นซึ่งจัดว่าเป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้และสามารถเก็บรายละเอียดของเหตุการณ์สถานที่ได้เป็นอย่างดีก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เช่นเดียวกัน 2. ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แบ่งเป็นร่องรอยของมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่จากอดีตหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งวัตถุเอกสารจารึกโดยแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ 1. หลักฐานขั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิคือหลักฐานที่เป็นของร่วมสมัยเช่นเอกสารหรือบันทึกที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเหตุการณ์รวมทั้งมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นโดยตรงเช่น ภาพถ่ายวัตถุร่วมสมัยเช่นโบราณวัตถุเครื่องมือเครื่องใช้จารึกเป็นต้น 2. หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิคือหลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นโดยผู้บันทึกได้ยินคำบอกเล่าผ่านบุคคลอื่นหรือเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นโดยบุคคลที่อาศัยข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นเช่นหนังสืองานวิจัยบทความ รวมทั้งหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณอักษรเช่นภาพยนตร์ละครข่าวโทรทัศน์เป็นต้นอาจกล่าวได้ว่าหลักฐานทั้งสองประเภทนี้สามารถใช้เป็นข้อมูลได้ทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองซึ่งในการศึกษาค้นคว้าหลักฐานจะต้องมีการตรวจสอบและประเมินความน่าเชื่อถือของหลักฐานนั้นๆเสียก่อนเนื่องจากหลักฐานทั้งสองประเภทอาจให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและบิดเบือนไปจากความเป็นจริงได้ 3. ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยแม้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ก็มีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยมากเพราะหลักฐานข้อมูลทั้งหลายทำหรือเขียนขึ้นโดยผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือมีความใกล้ชิดกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นนอกจากนี้หลักฐานข้อมูลเหล่านั้นยังสะท้อนให้เห็นโลก,กทัศน์วัฒนธรรมประเพณีตลอดจนความเชื่อของคนในสมัยก่อนด้วย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะช่วยกันเก็บรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ให้ดีรวมทั้งช่วยกันสืบคน้นว่ายังมีหลักฐานของไทยเก็บไว้อยู่ที่ใดอีกหรือไม่สำหรับหลักฐานของชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยก็สามารถให้ข้อมูลที่หลากหลายมากกว่าพงศาวดานหรือตำนานแต่ถึงแม้จะมีความสำคัญมากเพียงใดก็ตามเมื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยก็ควรคำนึงว่าชาวต่างชาติมีความแตกต่างจากคนไทย ทั้งทางด้านศาสนาวัฒนธรรมประเพณีโลกทัศน์วิถีชีวิตด้วยเหตุนี้เรื่องที่ได้มีการบันทึกไว้จึงเป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่แตกต่างไปจากคนไทย 4. แหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยแหล่งรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยที่สำคัญคือสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติซึ่งรวบรวมเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดฝรั่งภาพถ่ายเก่า ส่วนสำนักหอสมุดแห่งชาติเป็นที่เก็บเอกสารตัวเขียนที่เป็นสมุดไทยพิพ,ธพิธภัณฑ์ทัศนสถานแห่งชาติทั้งในพระนครและต่างจังหวัดเป็นสถานที่ที่มีศิลาจารึกโบราณวัตถุศิลปะวัตถุเก็บไว้จํานวนมากนอกจากนี้หอสมุดกลางของมหาวิทยาลัยต่างๆบางแห่งก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เก็บไว้เช่นกันหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยส่วนหนึ่งมีการพิมพ์เผยแพร่โดยหลายหน่วยงานเช่น กรมศิลปากรคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยสมาคมประวัติศาสตร์ในพระราชปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยต่างๆการใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นหลักฐานชั้นต้นใช้ได้สะดวกพอควรแต่บางส่วนอาจใช้จากฉบับสำเนาเพราะต้นฉบับเดิมกระดาษกรอบและขาดง่ายดังนั้นการใช้จึงต้องระมัดระวัง และต้องช่วยกันถนอมรักษาเพราะหลักฐานเหล่านี้เป็นสมบัติที่สำคัญของชาติที่ไม่สามารถจะหาใหม่มาทดแทนได้